สวัสดีครับคุณผู้ชมพบผมแล้วนะครับกับนายอัมแมนโฟโต้ที่จะมาพูดคุยเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวข้องกับวง BNK48 แล้วก็วง CGM48 อีกเช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้เนี่ยเห็นผมใส่เสื้อตัวนี้อยู่เนี่ยโอ้โห ก็ต้องบอกว่ามันเป็นเสื้อที่ สวยมากๆนะครับเป็นลายทหาร นะครับของทีมกลาสโกว์เซลติกนะครับและก็เมื่อใส่เสื้อลายทหารแบบนี้เนี่ยมันสามารถเชื่อมโยงไป ถึงน้องคนหนึ่งเลยนะครับที่มีชื่อเล่นที่เกี่ยวข้องกับ ทหารเหมือนกันแนวหน่วยรบอะไรอย่างเงี้ยนะแบบ ทางน้ำทางอะไรแต่ว่านี่มันทหารบกนะครับทหาร เรือเนี่ยมันอีกแบบหนึ่งแต่ไม่เป็นไรก็ถือว่าเป็นทหารเหมือนกันผมก็ใส่เสื้อตัวนี้มานะครับอ่ะดูชื่อกันก่อนเลยละกันนะครับเป็นใครไม่ได้ ครับ ก็คือ น้องมารีนกชพรพรโชคชัย สมาชิกรุ่นที่ 4 ของวง BNK48 แล้วน้องก็อยู่ในฐานะหนึ่งในโอชิของผมทางฝั่งวงม่วงด้วยนะครับก็ต้องบอกว่า ติดตามน้องมารีนมา ตั้งแต่แรกๆเลยอ่ะเอาง่ายๆเลยคือตั้งแต่เปิดตัวมา ในฐานะสมาชิกรุ่นที่ 4 ของวง BNK48 เนี่ยผมก็ ชื่นชอบแล้วก็เอ็นดูน้องมากๆอยู่แล้วอ่ะอย่างแรกเลยรูปร่างหน้าตาน้อง น่ารัก มากๆนะครับน่ารักมากๆแล้วก็ทราบมา ด้วยว่าพื้นเพหลังของภูมิหลังของน้องเนี่ยเคยเป็นไอดอลวงหนึ่งมาก่อนแล้วน้องก็ยัง อยากที่จะทำหน้าที่ตรงนี้ต่อนะครับ ซึ่ง น้องก็อดทนขยันฝึกซ้อมแล้วก็ฟันฝ่ามาเป็น สมาชิกรุ่นที่ 4 ของวง BNK48 จนได้นะครับแล้วก็หลังจากนั้นผมก็เฝ้าดูสังเกตการ มองน้องอย่างห่างๆอย่างห่วงๆอยู่ตลอดว่าเด็กคนนี้เขาเป็นอย่างไรบ้างนะครับซึ่งสิ่งที่เห็นเลยก็คือ เอาแค่แบบ บนเวทีเนี่ยเด็กคนนี้เฉิดฉายมากๆจริงๆนะครับ งานที่เห็นชัดๆเลยก็คืองานเดบิวต์รุ่นที่ 4 โอ้โห ร้องเต้นแบบ ไม่หวั่นเกรงอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคือแบบมั่นอกมั่นใจมากๆนะครับจนถึงขั้นแบบ ผมว่าหลังบ้านตอนฝึกซ้อมกันเนี่ย คุณครูอะไรก็คงเห็นแหละว่าเด็กคนนี้ฉายแววมากๆนะครับก็ทำให้ วันนั้นเนี่ยน้องอยู่ในงานเดบิวต์รุ่นที่ 4 อยู่ในงาน Japan Expo ซึ่ง คนมากหน้าหลายตาที่มันอยู่นอกเหนือจักรวาล 48 ก็อยู่ในนู้นกันเห็นก็เห็นหมดนะครับแล้วก็ ทุกคนก็รู้จัก BNK48 ได้ด้วยคุกกี้เสียงทายใช่ไหมครับ ซึ่งน้องมารีนก็ได้ รับเลือกให้เป็น center ในเพลงนี้ด้วยตอน ช่วงโชว์ในงาน Japan Expo ในวันนั้นนะครับ ก็เฉิดฉายมากๆนะครับ ส่วน นิสัยส่วนตัวของน้องก็เป็นเด็กที่ น่ารักอัธยาศัยดีขี้เล่นเฮฮา นะครับ แต่ในความ กวนๆเฮฮาของน้องเนี่ยน้องก็ยังมีความสุภาพ อ่อนโยนแล้วก็ให้เกียรติ ทุกคนอยู่เสมอ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นแฟนคลับเองที่ได้รับการต้อนรับ ขับสู้จากมารีนทุกครั้งเวลาที่เข้าไปหาน้องนะครับ ผมก็หนึ่งในนั้นที่เข้าไปหาไปพูดคุยกับน้องแล้วประทับใจทุกครั้งนะครับ แล้วก็ตัวของ member รุ่นพี่เองก็ได้รับการ ให้เกียรติจากมารีนเป็นอย่างดีนะครับ มารีนไม่เคยปีนเกลียวรุ่นพี่นะครับ น้องอาจจะมีความกวนความขี้เล่นบ้างแต่ น้องให้เกียรติรุ่นพี่เคารพรุ่นพี่เสมอนะครับ รวมถึง รุ่นเดียวกันก็เป็นเพื่อนที่สนิทสนมกันหรือว่ารุ่นน้องน้องก็ทำหน้าที่ดูแล ทุกคนอย่างดีนะครับ ก็ถือว่าเป็น member น้ำดีมากๆของ 48 Group Thailand จะใช้คำว่า 48 Group เลย ก็ว่าได้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมก็ อยากให้เด็กดีๆ คนนี้ได้สิ่งดีๆ เป็นการตอบแทนนะครับ สิ่งอะไรที่น้องหวังไว้อยากทำในวงเนี่ยผมอยากให้น้องได้โอกาสนั้นหมดเลยนะครับ เพราะว่า มันก็มีช่วงเวลาหนึ่งที่ผ่านมาที่ น้อง ไม่ติดซิงเกิลไม่ติดเพลงอะไรใดๆเลย มันมีช่วงเวลานั้นอยู่เหมือนกันแล้วผมก็รู้สึกว่า เด็กดีๆ แบบนี้ไม่ควรว่างงานแบบนี้นะครับ ควรจะได้รับโอกาส ดีๆ แล้วก็โอกาสนั้นมันก็มาจริงๆนะครับ ก็คือ ในงานใหญ่งานหนึ่งของวงน้องได้รับประกาศให้ เป็น center ในเพลงที่ต้องบอกว่าเป็นระดับตำนานอีกหนึ่งเพลงของ 48 Group นะครับ ก็คือเพลง Hashtag Sukinanda นะครับ ซึ่งโอ้โห มัน เป็นเพลงที่อย่างที่บอกอะเพลงระดับตำนานของ 48 Group แล้วก็รุ่นพี่ๆไม่ว่ารุ่น 1 รุ่น 2 อะไรที่เขาจบกันไปแล้วเนี่ย ซึ่งยังอยู่อีกหนึ่งคนคือสัจจังใช่ไหมซึ่ง หลายคนเขาก็อยากแบบได้เป็น center เพลงนี้อยากให้มีเพลงนี้อยากเต้นเพลงนี้กันทั้งนั้นแหละนะครับ เพียงแต่ว่า ช่วง ของเพลงกับระยะเวลาอะไรกันมันสวนทางกันนะครับ ก็ทำให้พี่ๆก็อาจจะไม่ได้เต้นกันนะครับ แต่ว่า สุดท้ายเนี่ย เพลงเนี้ย มันมาตำแหน่ง center มันมาตกอยู่ที่น้องมารีนนะครับ แน่นอนว่า น้องแบกความกดดันแบกความคาดหวังของ ใครหลายๆคนเอาไว้มากมายไม่ว่าเป็น ผู้บริหารที่หวังว่าเพลงนี้มันจะทำให้วงกลับขึ้นมาดังอีกครั้ง หรือว่ารุ่นพี่ที่ อยากดูว่าน้องมารีนจะทำเพลงที่ฉันหวังเอาไว้ได้ดีขนาดไหน หรือว่า แฟนคลับเองก็ ก็หวังว่า #สุกินันดะมันจะโด่งดังในเมืองไทยนะครับ และสุดท้าย มันก็ทำอะไรไม่ได้อะครับ สุดท้ายน้องก็ต้องขยันฝึกซ้อมแล้วก็พิสูจน์ให้เห็นว่าน้องคู่ควรกับสิ่งนี้จริงๆนะครับ แล้วก็มันก็เห็นชัดเจนในงานเปิดตัวที่ผ่านมานะครับว่า น้องมารีนเฉิดฉายกับ เพลงนี้มากๆ คู่ควรที่สุดแล้วกับตำแหน่ง center นะครับ การร้องการเต้นความสดใสการแสดงออกอะไรต่างๆ ทุกอย่าง ลงตัวไปหมดเลยนะครับ แล้วก็มามองลึกเข้าไปในเรื่องของ เบื้องลึกเบื้องหลัง เราก็จะเห็นว่าในช่วงของการทำงานมารีนก็ ไม่ใช่เอาแค่แต่ตัวเอง แต่ก็ยังดูแลพี่ๆน้องๆในวงอย่างดีเช่นเคย เช่น ถ่ายรูปให้พี่ๆหรือว่าพูดคุยอะไรเป็นอย่างดีก็แล้วแต่นะครับ ก็ต้องบอกว่า น้องมารีนคู่ควรที่สุดและกับตำแหน่ง center เพลง #สุกินินดะเวอร์ชันเมืองไทย นะครับ ก็ยินดีด้วยยินดีด้วยมากๆจริงหนูเก่งมากๆเลยนะครับนะจ๊ะด้วยนะครับ แล้วก็ ใน อีกไม่กี่วันถัดมาก็ต้องบอกว่าแค่วันเดียวนั่นแหละนะครับ วันเสาร์เป็นวันเปิดตัว ซิงเกิล อัลบั้ม #สุกินันดะใช่ไหมครับ วันอาทิตย์เนี่ยเป็นอีกวันหนึ่งที่พิเศษมากๆเลยก็คือ วันที่สำหรับน้องมารีนกับแล้วก็หลายๆคนด้วยนะครับ ก็คือ Theater Stage Team N5 กลับมาแสดงอีกครั้ง แล้วก็ น้องมารีนก็ถือว่าเป็นการได้แสดง theater ในฐานะสมาชิกทีม N5 เป็นครั้งแรก ด้วยนะครับ ก็ ต้องบอกว่า แบบอย่างเป็นทางการนะ เพราะว่าเมื่อก่อนน้องเป็น trainee ตอนนี้คืออยู่ในฐานะสมาชิกทีม N5 บวกควบ B3 ด้วยเป็นคนเดียวเลยนะตอนนี้นะครับ ก็ ต้องบอกว่าโอ้โห เป็นเด็กที่ได้รับโอกาสดีๆ เยอะมากๆนะครับ แล้วก็ในส่วนของ Stage Team N5 เองเนี่ย ก็ต้องบอกว่ามารีนเฉิดฉายมากๆนะครับ เฉิดฉายมากๆจริงๆสำหรับผมนะ คือผมดูแล้วแบบ โอ้มีความสุขจังอะแล้วก็รู้สึก ขอบคุณใครก็ไม่รู้ที่เลือกมารีนเข้ามาอยู่ใน N5 จริงๆอะคือคู่ควรและเหมาะสมมากๆนะครับ ในเรื่องของ การร้องการเต้น โอ้โห สดใส ได้ใจมากๆไม่ว่าเป็นเพลง รวม หรือว่าเพลง unit ที่น้องได้รับหน้าที่เป็น center เพลง Candy ซึ่งทุกคนทราบกันดีอยู่แล้วว่า เพลง Candy ต้นฉบับที่มิกุโมะเขาทำกันมาไม่ว่าเป็น พี่ไข่พี่จ๋าพี่มิวสิกเขาทำหน้าที่เพลงนี้มาได้ดีมากๆนะครับแล้วก็ น้องมารีนก็มารับหน้าที่ตรงนี้ต่อได้อย่างดีเยี่ยมมากๆจริงๆคือดูเพลิน ดูสนุกอะดูแบบ ไม่จางอะคือดูแล้วแบบสดใสน่ารักมากๆผมดูแล้วมีความสุขนะครับสำหรับเพลง Candy ในเวอร์ชั่นที่น้องมารีนได้รับหน้าเลือกให้เป็น center นะครับนอกจากนั้นแล้วเนี่ย สิ่งที่เราทราบกันดีแล้วว่าน้องมารีนโดดเด่นมากๆเลยตั้งแต่สมัย เป็น trainee stage trainee รุ่น 4 ตอนนั้นเนี่ย ก็คือเรื่องของ skill MC นะครับที่น้องมีความตลกความขี้เล่น แล้วก็ หัวไวแล้วก็แซวเก่งรวมถึงสามารถควบคุมสถานการณ์อะไรต่างๆได้อย่างดีเป็นทั้งตัวชงและตัวโดนในคราวเดียวกัน เนาะซึ่งผมก็คิดถึง เหตุการณ์ใน stage trainee แล้วก็แอบฝันว่าเมื่อไหร่มารีนจะได้รับ โอกาสใน theater อีกนะครับแล้วก็ใน stage ทีม N5 เนี่ย น้องมารีนก็ได้รับบทบาท ได้รับโอกาสในตรงนี้แหละครับที่ทำหน้าที่เป็น ในส่วนของ หลายๆอย่างที่ผมกล่าวไปและทุกคนรู้สึกไหมครับว่า สิ่งที่มารีนมีมันคล้ายๆกับใคร ใน theater คล้ายๆกับรุ่นพี่คนไหน ใช่ครับคล้ายมารีนคล้ายกับพี่จี้มากๆเหลือกิว MC ความเฮฮาชอบแซวตัวเสริมตัวโดนอะไรต่างๆเนี่ยเหมือนมารับช่วงเดินต่อจากพี่จี้ได้เป็นอย่างดีมากๆซึ่งก็ต้อง ชื่นชมมารีนแหละที่ตัวเองก็มีทักษะอะไรต่างๆตรงนี้ดีอยู่แล้วแล้วก็รวมถึงมารีนก็เป็นคนที่ ขยันเข้าหาพี่ๆอยู่แล้วไปศึกษาข้อมูลอยู่แล้ว มารีนนี่ก็คือ เข้าหาพี่จี้บ่อยมากก็น่าจะได้อะไรจากพี่จี้มาเยอะมาปรับใช้กับตัวเองแล้วมันก็ออกมาเป็น มารีนในฐานะสมาชิกทีม N5 ใน stage นี้ได้อย่าง งดงามมากๆน่าชื่นชมมากๆจริงๆสำหรับเด็กคนนี้นะครับก็ ถือว่าเขาน้องกลับมาอีกครั้งและกลับมาได้อย่างสง่างามจริงๆแล้วผมก็เชื่อว่า น้องไม่หยุดอยู่ตรงแค่นี้แน่นอนนะครับผมเชื่อว่าเส้นทางต่อไปข้างหน้าของมารีน BNK48 เนี่ย เขาน่าจะมีโอกาสดีๆให้ได้ทำอีก เยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลยอย่างน้อย5ปี นิดๆเหลือ4ปี เกือบ5ปีเนี่ยที่ยังมีสัญญาอยู่ในวงผมมั่นใจว่ามารีนจะเฉิดฉาย มากๆแน่นอนและถ้าเกิดน้องหมดสัญญาเมื่อไหร่เนี่ย ผมว่า เส้นทางต่อไปข้างหน้าในอนาคตอ่ะ ไม่แน่นะ เราจะอาจจะมีนักแสดงท่านหนึ่ง ที่ชื่อมารีนกชพรพรโชคชัย เหมือนที่เราภาคภูมิใจกับพี่จี้ จีจี้ณัฐกุล พิมพ์ธงชัยกุล พี่สาวของน้องก็เป็นได้นะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้องมารีนกันเยอะๆนะครับสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อน พบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ